สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางเนาะครับเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์นะครับคือฟังเนาะหลังจากห่างหายไป <laughs> ครับ อ่าสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าร้านติดหนตังไงเนอฝั่งนี้ไปตามน้ำตกแจซ้อน ฝั่งนี้ไปตาม เทศบาลเมืองลำปางนะครับอ่า กิโลเมตรที่แปดติดกับร้านข้าวแต่นธานีนะครับอ่าก็เริ่มเลยแล้วกันครับอ่าอัปเดตรถเข้าใหม่กันนี่นะครับ Kubota แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้รถสีเดิมนะครับปีหกสี่นะครับ อ่า ชงทำงานไหมนี่รู้มากำลังส่งซ่อมที่กรุงเทพนะครับ <laughs> ยังยังเข้ามาแต่นะครับเนาะแต่สภาพดีนะครับน่าจะประมาณพัน ประมาณพันพันกว่าชั่วโมงเนี่ยพันพันต้นๆ ท้ายสวยแห้งดีนะครับยาง หน้าหลัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับอ่ารถคันนี้เช็คความใช่เฮอนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับเปิดราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นเนอร์มีใบด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนหก ใบยี่สิบสี่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะ ส่วนคันถัดไปนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับก็นี่อ่ารถปีหกสิบนะครับ ก็ ยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังเป็นยางใหม่นะครับคันนี้เช็คความใจเฮือนะครับคันนี้ชั่วโมงทำงานอ่าประมาณเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงนะครับเนาะเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ อ่าคันนี้ก็เปิดราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่น เออ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์หน้าหลังมีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนหก ให้นะครับคันถัดไปนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที อ่าคันนี้อ่าจะเป็นในส่วนของปีหกสามแล้วนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับเช็คพร้อมใช้ให้นะครับชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงอ่าสีสันเดิมทั้งคันนะครับท้ายแห้งดี เนาะครับเนาะ เช็คพร้อมใช้ให้เช่นเคยอุปกรณ์สองชิ้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่า อันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันครับมีในส่วนของใบด้านหน้าแล้วก็ผานพวนห้านะครับ บี เอช สองสองห้า อี Pro ตรงรุ่นนะครับคันถัดไป แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ่าก็นี่สีเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับยางหน้าหลังก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับคอนคัสไม่เคยตัดนะครับมาร์คเครื่องครบไม่เคยแกะนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้คันนี้ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับรถ หนึ่งพัน ชั่วโมงอ่า อ่าใครหาอยู่นะครับผมใครหาอยู่เนาะอันนี้พร้อมลงนะนะครับอ่างานน้านี่เด่นขนาดนักนะครับ แอล สี่สิบ นะครับโฉมที่ขายที่ศูนย์หน้าตอนนี้นะครับปีหกสี่นะครับเปิดราคา สามแสนเก ก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์หน้าหลังใบมีด หน้านะครับ แล้วก็อาจะเป็นผานพวนห้านะครับ ดี เอช สองสองห้า อี กันนี่ก็กับเฮวีพัดนะครับอ่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าขนาดไป แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที กันนี่ปีหกสองนะครับอ่าปีหกสองเช็คพร้อมใช้งานให้เนาะครับเนาะอ่าครับคันนี้ก็ใช้งานประมาณ สองพัน ชั่วโมงต้นๆนะครับอ่าเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับยางหน้าก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางหลัง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใบ ใบด้านหน้าแล้วก็ผ่านหกนะครับผมอ่าเช็คพร้อมใช้งานอ่านะครับ อ่าส่วนกันทัดไปนะครับกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที เช่นกันนะครับกันนี่อ่า กันนี่รถปีห้าเก้านะครับเปลี่ยนยางหน้าใหม่หนึ่งกู่นะครับชั่วโมงใช้งานมาพันแปดร้อยชั่วโมงนะครับอ่ามีเก็บสีเพื่อความสวยงามเครื่องเดิมอยู่นะครับยังเคยแกะแต่อ่าครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ยางหลังก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าครับไพ่สวยแห่งดีอยู่นะครับเปิดราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทมีใบดันแล้วก็อ่าผ่านผ่านหกเนาะครับเนาะอ่า ส่วน ถัดไป แอล ห้าสิบ เอส พี ติดติดมาจำอยู่ล้อลูก้า confirm นะครับผมเดี๋ยวผม แจ้งข่าวให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ ส่วนการถัดไปนะครับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับกันนี่เป็นคันบนเนาะครับเนาะกันนี่ปีห้าเจ็ดชั่วโมงใช้งาน หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงสีเดิมทั้งคันนะครับอุปกรณ์ใบมีดแล้วก็อ่าผ่านห้าครับ สามแสนหกเอ้ย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณครับ